ผัดตั้งโอ ผัดขึ้นช่าย อะไรก็ได้เนาะ ใคร ชื่อที่เรียกยากจังเลย เต้าหู้ทอด ผัดขึ้นช่าย โอเค <laughs> ประมาณนี้นะคะ ไปลุยกัน ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรเอ่ย ผัดตั้งโอนะคะทุกคน นี่ใบตั้งโอบานเลย <laughs> ผัดตั้งโอเต้าหู้นะคะ ทุกคน นี่ เต้าหู้เรากำลังทอดเลย ทอดเต้าหู้ให้เหลืองก่อนนะคะ แล้วเราจะมาเริ่มผัดกันนะคะ ทุกคนเต้าหู้เราเริ่มจะเหลืองแล้วนะ นี่ไหม วับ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  ได้ไหมประมาณนี้ นี่ เอา อู้เนี่ย เริ่มเหลืองแล้วน้ำมันก็เหลือนิดเดียวนะคะพอดีเลย เราก็จะเพิ่มเติมลงไปอีก อันนี้เราทอดก่อนเนาะ แล้วก็เราจะเจียวกระเทียมไว้นะคะ ทุกคนนี่แหละตรงนี้แหละเจียวตรงนี้ล่ะ ใส่ลงไปปุ๊บหอมปั๊บเลยนะคะกระเทียมสุดยอด <laughs> แต่เต้าหู้เรานี่สิจะไหม้ไหมคะทุกคนบ้าไหม อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ทำ ผัดอะไรนะ เต้าหู้ ผัดเต้าหู้นะทุกคน เขาเรียกผัดอะไรเนี่ยผัดขึ้นช่ายเหรอ ผัดตั้งโอ ผัดอะไรกันแน่ <laughs> อุ้ยได้แล้วนะทุกคน เราไม่ได้ใส่กระเทียมเนาะเราลืม เดี๋ยวเราใส่ทีหลังก็ได้ไม่เป็นไร ใส่ตอนนี้เลยก็ได้ บางคนก็ไม่ใส่เนาะแต่เราอะอยากจะลองด้วยหอมๆ ปกติเขาโขลกกระเทียมใส่พริกไทยนะคะเนาะ ผัด เต้าหู้ทอดใส่ขึ้นช่ายนี่ได้ละ ชื่อเมนูได้แล้ว ประมาณนี้แหละเนาะ เขาเรียกตั้งโอหรือขึ้นช่ายก็ไม่รู้ น่าจะเป็นขึ้นช่ายเนาะ นี่มันแล้วแต่คนจะเรียกอ้าว <laughs> เราก็แปลกใจนะคะ เพราะว่าใบตั้งโอเขาจะมีอีกอย่างหนึ่งเนาะปกติแล้วอ่ะเขาจะมีใบตั้งโออีกอย่างหนึ่ง ทุกคนเราจะใส่เครื่องปรุงเข้าไปนะ ใส่ไปหน่อยนึงก่อนโอ้แม่ลวก ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นรสชาติยังไงเราต้องลองใส่ไปหน่อยนึงก่อน สงสัยต้องได้เติมน้ำนะคะทุกคนน้ำมันหมดแล้ว น้ำมัน เริ่มแห้งแล้วอ่ะอุ้ย จะมาควนกระจายแบบนี้ล่ะ ควนกรุบเลย ห่วย ควนง่ายกรุบปานนี้เลยเหรอเอาใส่ใบตั้งโอเอาใบขึ้นช่ายเอาเอิญยังก็เอิญเอา ใบตั้งโอลงไปใบขึ้นช่ายลงไป <laughs> น้อยไปไหมเนี่ยใบขึ้นช่ายเนี่ยใส่ไปอีกไหมทุกคน ยังมีอีกนะเนี่ย <laughs> ได้มากำใหญ่เลย <coughs> ใส่น้ำลงไปหน่อยหนึ่งดีกว่า เมื่อกี้ใส่ลงไปแล้วไม่น่าจะพอ นี่ ฉุนอะไร ฉุนพริกไทยหรือเปล่า สงสัยจะใช่นะทุกคน โอ้โห ผัดไปผัดมาเลย ขึ้นฉ่ายนิดเดียวเองอะ ใส่ลงไปอีกดีกว่าไหม ทุกคนได้แล้วนะคะทุกคน น่าจะได้ที่แล้ว ที่จริงผัดแป๊บเดียวเนาะ ไม่ต้องไปขึ้นฉ่ายเขาก็สุกแล้วเนาะ ไม่ต้องผัดนานก็ได้ ได้มาแล้วนะคะทุกคน อะไรนะ ผัดขึ้นฉ่ายนะคะ เต้าหู้ทอดผัดขึ้นฉ่าย เรียกยากจัง <laughs> เมนูครั้งแรกนะคะที่ทำ ก็หอมๆนะคะ เดี๋ยวต้องไปชิมดูว่าจะอร่อยไหม ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณที่ตามรับชม phen khemmarat ค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ